บ่อันนั้นเทียนหนึ่งอีกต่างหากก็มายืนเว้าอยู่นี่ล่ะ
โอ้ เออ
อืม
มายืนเว้าอยู่นี่ล่ะเดินนี่ล่ะ
ครับ
บ่ได้กล้าเข้ามาดอก
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยพ่อกันอยู่บ้านพ่ออ้อยครับ เอฟ ซี ครับผมตามนัดเนาะครับเนาะอืมเมื่อนี้มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่ออ้อยครับ เอฟ ซี ครับผมพี่อ้อยนี่ภูมิผีหน้าเพิ่นเริ่มมาบอกครับเพราะว่าเพิ่นมาบอกไว้ตั้งแต่ตอนนั้นเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเปิดหน้าต่างซองไปห้องบอกเลขสามตัวครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าก่อนสิเข้าไปชมคลิปของพ่ออ้อยนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอเป็นไว้เพียงเป็นแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมมักกะจัดขัดกับพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเด้อสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามานะครับเนาะแนวทางของพ่ออ้อยนะครับเนาะเพิ่นสิมาบอกว่าจังไดครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นสิมาว่าจังไดเนาะครับเนาะไปฟังพ่ออ้อยเพิ่นสิบอกสู่ฟังครับอ่า
เนี่ย
สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมพ่อบ่ได้บอกเลขพ่อว่าไปตามความฝัน
มา
อ่า
เออ
นะครับเนาะอืม
ต้องฟังเลข จะมาบอก
ครับ
พูดมาบอก
พุ่มผีหน้าเพิ่นมาบอก
อ่า
อืม
ผีน้าล่ะคำว่าออกรอบนี้ผีน้าที่บ่มีที่อยู่
เพิ่น
บ่มีโพดอยู่แท้มัน
<laughs>
บ่มีอยู่พ้นอยู่เลย
บอก
เออ
อ่า
พักออกนี่แม่นให้เอาแมคโครมาฟาดออก
<laughs>
อืม
เออ
เออ
แล้วเฮง
สิบ่เอาไว้เลยคัน
เฮง
ครับ
เฮามานอนอยู่
มาตัว
อืม
อย่างนั้นสิเราแก่ให้เงินให้คำแต่บ่ให้
โอ้
ใช่
หัวจนว่าดังทึดๆๆๆพุ่นน่ะ
โอ
เออ
สุสิ้แก่ไปไสทุกกับปันนี่เป็นหยังเฮาว่า
โอ
เออ้
ก็บ่ให้ดิ
อืม
โอ้ครับผม
แต่ว่าฮักผู้นี้ซื่อๆ
เนี่ยเนี่ยคันบ่บ่บ่บั้งไฟพญานาคนี่มานอนนำกันกับลูกกับเมีย
เออ
บ่ต้องไปเบิ่งอันอัน
บ่ต้องไปเบิ่งไกลดอก
พูดให้มันยากหรอกสมัยแต่กี้น่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้เขาก้นแล้ว
ขึ้นอยู่กับนี่เลย
บ่มีเลย
โอ๊ยนี่ขึ้น
อืม
เป็นยี่สิบสามสิบพุ่น
ครับอืม
อืม
หลายขึ้นหยังนี่
อืม
บัดนี้เขามาก้นหนองนั้นก็เลยบ่มีบัด
อ่ะก็ก็จะมาพูดหลอกน้อง
โอ้
เออลอกเนาะ
เขาจะมาหลอกหนอกเลยมาขออยู่นำแล้วก็เฮ็ด
แต่แต่ธรรมชาติปกติมี
ห้างให้นี่ว่าอั่นบาดนี้ปู่ว่าบ่ให้เฮ็ดว่าบ่ให้เลี้ยงผีว่าซั่น
เออ เออ
ก็เลยบ่เลี้ยงก็เลยปัดออกก็เลยเซาบัดนี้ก็เลยบ่ก็เลยบ่ค่อย
เออ
ถูกปานใดแต่กี้
อ่า
โอ
ถูกคัก
โอ้
อื้ม
เขา
ว่า
อ่า
เขาขึ้นมาจากหันล่ะเขามีหม้องอยู่
บ่ต้องบ่ต้องไปเว้าอื่นไกลยายเป่งน้ำไว้จังซี่ตาสิมาเบิ่งโลด
ครับ อืม
อืม
เป่งน้ำไว้จังซี่สิเป็นตัวหนังสือให้เห็นเลยทุกงวด
โอ้ครับผมอืม
อืม
ก็ฉันสิว่าอั่นอันเพิ่นแฮงบ่แต่กี้
เออถึงว่าบ่ได้ฝันยากเลย
อืม
บ่ได้ฝันยาก
ฝันก็ฝันฝันก็
อืม
ฝันก็ฝันมันก็มาบอก
พอฝัน
เพราะว่ามันฮักผู้นี้นะ
โอ
โน
้
นี่นะนอนอยู่นี่
ครับผม เออ
โสกระเดียงเลี้ยงเนี่ยมันก็มาย่างเข้ามานี่
เออ
เออ
ย่างเข้ามาก็มายืนบอก
เออ
ให้นอน
สองหน้าต่างเนี่ย
มือ
ฮะ
ส่องหน้าต่างนี่บอกเลย
เออน่ะซ่องหน้าต่างนั่นน่ะมาหยิบนี่น่ะบอก
อา
ว้าว
อย่าสู้โศกอย่าโศกอะไรเรื่องนี้ก็สิได้เอาโลดเลย
เออ
เออ
ตัวนั้นตัวนี้ก็เว้าไปโลดนะ
อัน มือมือนั่นก็ก็สิได้เศร้าเลี้ยงเนี่ยอันพญานาคเพิ่นขึ้นมา
ครับ โอ้
เพิ่นขึ้นมาเพิ่นเข้าเฮียนแหม
ครับ
ส่องเบิ่งหน้าต่างส่องเบิ่งห้องนั่นห้อง
เนี่ย
เออ
นี้
ห้องอ่ะ
เออ เอาแม่มานั่ง นั่งแทนพ่อกัน
บ่บ่นั่นบ่
บ่สิเว้าให้ฟังเว้า
สิบ่
ครับผม
แม่บ่ฝันดิแม่ฝันบ่เป็น
เอาไว้ เป็นห้อยงูใหญ่ดิ
เออ โอ้
ฮะ
เป็นห้อยงูใหญ่บ่เพีย
เป็นงูใหญ่แหมเป็นห้อยงูใหญ่
นี่
เที่ยวไปนี่ไปเข้าหน้าต่างนั่นไปเที่ยวไปหา
อีหลีเนี่ย
โอ
ไปได้รับไป้ฟ้องเบิ่งนี่หน้าต่างห้องน้อง
ครับผมอืม
โอ้ ตะกิดติพ่อ
เออ
อืม
เออตั้งแต่อีแม่สิเฮ็ดน่ะ
งวดนั้น
เออ
มันออกยังบ่ลืมอยู่จำได้อยู่นี่เก้าหนึ่งห้า
เออ โอ
มันเป็นหนึ่งเก้าห้าบ่เนาะ
้
บ่เก้าหนึ่งห้าเลขออกสิบห้าซ้อนกันสองเที่ยปีนั้น
โอ
ลูก้สาวถือเลยลูกสาวมันเป็นบ้ามันตีถือ
แล้ว บัดนี้
ครับ
ลูกตีเป็น
มาเด็ดฮ้อนยามมื้อแลง
เออ
งอกต่อมาอีกก็มาว่าอีกคือเก่า
เออ
อา
มาเห็นอีกคือเก่าบ่เห็นอันนี้แต่ว่า
อันย่ายว่าแม่นอันงูใหญ่เขาเหี้ยนแม่นบ่
มาบอก มาบอกว่า
เออ
เลขตัวเก่าเด้อว่าซั่น
เป็นห้อย ได้งูแหมเป็นเป็นงูใหญ่อีหลีเนี่ยเพียเพียห้อย้
เออ โอ ครับผม
บัด
โอ้ยคือบ่ใหญ่ใหญ่จ้ะ
บัดนี้อั่น
เอาบัดนี้เข้าสู่ตัวเลขบัดนี้พ่อ
เออ
อา
เป็นจั่งใดมาย้ำบ่พ่อ
อืม
มิดออนซอน
เออนี่แหละก็จังว่าล่ะคันคันแม่นก็ให้มาบอกมันก็บ่มามีอิงติ้งอยู่ก็บ่จักความสิเว้าแล้ว
เออ เออ
อืม
ให้แล้วก็แล้วเลยจั่งซั้นบ่
อ๋อก็จังซั่นตัวมันบ่บอกอ่ะ
เออ
หึสิแม่นหรือบ่แม่นคันว่าแม่นให้มาบอกย้ำคันบ่แม่นนี่มึงอย่าหวังมึงสิได้อยู่นี่ซั่นดอกบอกอ่ะเออ
เออ
เออ
มึงบ่มีที่อยู่
พ่อลงไปหาอยู่คนเลยบ่
เออไปหดสวนนี่พุ่นดิ
เออ
อา
ไปเว้าอยู่กับอั่น
โอ้ยอย่าพอทุ่ม
โอ
อย่าค่อย้ขึ้นมา
โอ้ ไปเว้านั่งเว้าอยู่หั้น
ว้าวหดสวนทั้งเว้าจมพร้อมมันแล้ว
เออจมให้ฟังพร้อมติ
เออ
เออ
อาอยู่นี่บ่บัดนี้
เออเออคันมึงอยากอยู่ดีแหละมึงมาบอกกู
เออ
กับอย่าให้ขึ้นอย่าให้ลงบอกนะ
อา
เออ
บอกตรงตรงตรงโลดเออเออคนกับว่ามันคนเบิ่งหน่อยๆ
สั่งมั่งเลยติ
เออ
อา
เดี๋ยวนี้เว้าซื่อๆเนี่ยชื่อเสียงกูดังไปหลายเติบแล้วว่าซั่นหลายจังหวัดแล้วซั่นว่าให้
เออ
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 ซั่นโทรมาหากูอยู่เนี่ยซั่นดอก
เออ
เออ
เจ้าจะได้โชคนำกูอีหลีติ
เออสิเฮ็ดหม้องให้สูอยู่พร้อมคันสูนั่น
เออ
โอ้
เออ
อีหลี
เออ ๆ ๆ
เพิ่นสิมาเฮ็ดให้ผู้เพิ่นถูกน่ะ
เออ
อา
อยากได้บ่เรือนว่าติพ่อ
เพิ่นมาเออจะได้หอได้ของกูสิเฮ็ดสู่กูสาบาดเนี่ยซั่นดอก
เออ เออ
อา
กูบ่เอาใส่นี้
เออ
อืม
คันอยากได้เรือนอยู่อะ
บอกกันอีกได้บ้านได้เฮียน
อา
เออ ๆ
ๆ
อืม
อืม
มันบ่เอาไปดอกเงินนั้นเดี๋ยวไปเฮ็ดหยัง
เออ
อืม
เอาแต่หม้องอยู่แล้วบัดนี้
เออเอาที่อยู่เฮียนเอาซาน
อืม เอาแนวอยู่แนวกินไปจั่งซั้นบ่พ่อ
เออ
สิได้มองอยู่
เออ
อืม
เฮ็ดให้ติ
เออ
เออ
สองพันสามพันก็เหลือเฟียแล้วตูบซื่อๆ
อา
เออ
โอ๊ย มันบ่ยากดอกพ่อ
มันสิยากอีหยังคัน
อา
บอกให้ถูกบ่คันบ่ถูกนี่มึงบ่มีที่สิอยู่บอกโลด
เออ เออ
<laughs>
ต้นขามก็บ่ให้อยู่
บ่
เออ
อืม
บ่ให้มาอยู่นี่เลย
แมคโครม้างเลยติ
เออแม่ครัวถึงลงโลด
เออ
<laughs>
อันดับแรกก็สิแม่นรถอ่าเคียงนั่นล่ะก่อน
เออ
เออ
ลูกอัน
เลียเคียงงวยลงแล้ววันนี้ก็จะมาโคขวดออกขวดออกเอาไอ้เละลาบหมด
เออเอาฮอดรากติพ่อ
แต่ว่าคันแม่นผู้อื่นอันมันเฮ็ดแล้วดิอันนี้มันผู้ใหญ่ซื่อ
อืม เออ
หมุนจนให้ก็พระผู้นี้เด้นะ
โอ้
โอ้ธรรมะธัมโม
โอ้ ๆ ๆ
เออ
อ้อ
อา ๆปฏิบัติอยู่ติ
อืม เออเรายาพ่อก็บ่กินไหมอืมกินได้แค่นี่ดอกเอ้ย
อ๋อ ครับผม
เขามาบอก
ๆเป็นคนเขาวัดเขาว่าเนี่ยล่ะ
จั่งใดเกาะพ่อเขามาบอกจั่งใดเกาะ
ฟัดก็สิไปอันนั้น
อ่า งวดนี้เขามาบอกจั่งใด
บอกคือเว้าให้ฟังนั่นแหล้วสองสองเจ็ดนี่
โอ้
โอ้
อืมจักสิแม่นรึบ่แม่นก็บ่
เปิด อันผู้นี้มาเปิดหน้าต่างบอกหั้นบ่พ่อ
บ่เสียงเว้ามา
เป็นเสียงมา
เออเสียงเว้ามา
อ๋อ อืม
บ่เห็นตัวเดะแต่ว่ามันเสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
อือฮึ
อืมเสียงเว้ามาจักสิแม่นหรือบ่แม่นก็บ่รู้
มัน
ครับ
ล่ะเนาะ
อืม
มันเอิ้นมาบอกสามหนึ่งสามสองมันวางได้ซั่น
อืม
เป็นตาแน่ใจบ่
ฮะเอาเลยครับถามว่าไส
เขามาบอกกันแล้วแต่ว่าเราบ่แน่ใจแล้วเราบ่เว้า
เอ้า
ยายเว้าแล้ว
อ้าว
เอ้าพ่อ
เว้าให้ยายฟัง
เออ
เฮ้ย
อ้าว เว้าทำแม่พ่อบาดนี้ เออ
ไปไหน
ย้านทิ่มตัวนั้นว่าซั่น
เออ
มาบอกแต่เหรอ
มันคือนี่แหล้ว
ว้ายเขาเขาไม่ยอมให้ตัวท่าน
เออ เออ
จักสิแม่นหรือบ่แม่นแต่ว่าใกล้มื้อสิออกจักค่อยสิบอกนะความหมายน่ะ
โอ
ว้าย
คันเดี๋ยวนี้ว่าสิเอา
๊ย
มันสิออกกันนี่พ่อ
อีกมื้อเดะ
เออมันสิ
มันสิ
ว่าสิออกมื้อแลง
เออ
ออกกันนี่
นี่อีกอยู่นั่นนะสิว่า
เออ
โอ้
เอาให้ เอฟ ซีไปซื้อทันแหน่พ่อ
เออ
โอ้
เออ
เออ
นี่ล่ะก่อนสินะ
ย้านเขาซื้อบ่ทัน
โอ้เดี๋ยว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 
เออ ย้านเขาซื้อบ่ทันอือ หือ
แต่ที่แรกเขามาให้สองสองเจ็ด
เออ
แต่ว่ามื้อคืนนี่มาจากไหนพ่อบัดนี้มาจากไหน
มาบอกมาคือเก่าหั่นล่ะ
ผู้ชายคือเก่าบ่
เออ
เถียงกันมาล่ะผู้นั้นว่าผู้จั่งซี้ผู้นี้ว่าจั่ง
แต่ว่าคันมึงบ่ถูกมึงบ่มีสิทธิ์อยู่ซะดอกบอกว่าแต่ว่าใกล้มื้อข้อยจักว่าสิบอกเว้าซื่อนี่
โอ้
โอ้เขา
ใกล้นี่
เขาเถียงกัน
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มาติ
บ่มันมาผู้เดียวมันนั่นล่ะอืมมาเว้ากับข้อยอยู่นี่ล่ะอืม
ติ เออ
มันว่าจั่งใดพ่อมันว่าจั่งใด
มันก็ว่าจั่งซั้นล่ะเว้ามามันบ่เห็นตัวมันเห็นเว้าเสียงมันเว้ามาน่ะ
อืม
จักมันสิแม่นหรือบ่แม่นก็บ่จัก
มาก็คือ
ถ้าลางเที่ยเพิ่นซื้อบ่ได้
เว้าตัวเลขให้ฟังเลยบ่
ฮะ
บ่บ่ได้เว้าแนวอื่นเลย
บ่
มันว่าจั่งใดตัวใด
ก็คือว่าจั่งซั้นแหล้วคือว่าคันบ่สามหนึ่งก็สามสองก็แต่ว่ามันว่าข้อยว่าสามหนึ่งมันเว้าขึ้นทีแรก
อ๋อ
เอามีสองคำอยู่
อืม
อ้าว มันมีบนมีล่างเดะพ่อ
จัก
เออ
เออที่แรกอาจสิบอกบน
จักแหล้ว
ต่อมานี่อาจสิบอกล่างก็ได้
บ่รู้จักคนบ่เคยเล่นเลขเนาะคนบ่เคยซื้อเลข
เออ
โอ้โอ้หนีหนีจากสองสองเจ็ดเลยบาดนี้
อ้าว
ทีนี้ตัวมันจะค่อยเว้าจั่งซั้นแต่ว่าข้อย
อืม
โอ้ยมันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวคนละคนมันก็รู้จักล่ะ
บ่ปากเลยสิคนถามข้อยก็เว้าบ่บ่
โอ
มันก็บ่บ่ก็ซ้ำบ่เว้า
้ เออ
ทันได้เว้าใกล้ๆมื้อมันก่อนว่าสิเอาอีกมื้อแลงนี่นะ
โอ้
อืม
ให้มันมานำอีกนี่นะ
ย่ำติ
อ๋อ
ซั้นจั่งสิบอก
เราเว้าให้ยายฟังยายก็เลยเว้าให้ฟัง
เออ
เอออืม
ซื่อ
ครับผมครับ
ๆๆๆเอ้ามันก็ใกล้มื้อแล้วล่ะพ่อ
อืมมันใกล้มื้อเข้ามาเดะ
ๆย้านมันใกล้มื้อย้านมันซื้อบ่ได้
มันสิมันสิบ่ทัน
อืม อืม
บ่สามหนึ่งก็สามสอง
ว่าจั่งซั้นล่ะ
แสดงว่าสิเป็นลางนี่เนาะ
เออ เป็นลางแล้ว เพราะว่าบอกทีแรกบอก สาม ตัวเดะ
เออบอกสามตัวดิ
อืม
บัดนี้มาบอกสองตัวบัด
เออ
เออ
เป็นบนเป็นล่างเดะ
ขึ้นขึ้นแต้มลงแต้มตัวน่ะ
ว่าบ่รู้ งวดนี้จักสิเป็นจั่งใดโอ้ยงวดสิบห้ากับศูนย์ศูนย์นี่
เออ
โอ้ยถือให้ได้ท่อน
จังบอก
<laughs> เพราะบ่อยากอาย
เออ มา มายืนเว้าอยู่นี่บ่ติพ่อ
มันย่างมานี่แหละมันอยู่
อืม
เออๆๆ
เว้าอยู่ผู้เดียวอะนะ
มาผู้เดียวมัน
เออ
เสียงน่ะ
เออ
เออ
มันบ่เห็นตัวเดะมันมามีแต่เสียงเว้ามาน่ะ
เออ เออ
มันบ่ว่าเลขสิออกบ่ได้ว่าจั่งซี้บ่
บ่ข้อยบอกมันหมดแล้วข้อยไปได้หดสวนอยู่หั่น
<chuckles>
เว้าเบิดแล้วติ
เออมีแต่ข้อยสิฆ่ามันเท่านั้นก็บ่
บ่ สามหนึ่ง ก็ สามสอง ว่าติ
เออ
โอ้
บ่เท่านั้นมันก็ไปเลย
เออไป
มิดเลย
เลขผีบ้ามาบอกว่าไปเอามาจากคำชะโนด
จ้ะ
อืม
ผีบ้าผีบ้าที่ใส่พวกอยู่นี่ไปเจ้าโอ้ยบักสุเรียนน่ะเด้อสิว่า
เออ เก้าศูนย์ กับ หกศูนย์ ว่าติ
เออ
โอ้ เก้าศูนย์ ตัวเดียวนั่นล่ะ เอาหัวลงพร้อม บอกกลับพร้อม
ว่าตัวกูเฮ็ดหยังว่าซั่นมื้อเช้าเนี่ยยายว่าให้มัน
เออ
ตัวกูเฮ็ดหยังล่ะบัดคันกูเสียซื้อเงินคันกูเสียนี่กูสิโขกหัวมึงดิว่าซั่นบ่ตัวดอกอ้ายบ่ตัวดอกใหญ่มันว่าก็ว่าข้อยบ่ตัวเจ้าดอกข้อยไปอีหลีข้อยไปมาอีหลีปู่ให้ตัวนี้ล่ะว่าซั่นมันว่า
<laughs> เอ อ โอ้ อืม ก็บ่แน่เดะเนาะ
ก็สิบ่รู้จัก
อืม
จักแนว
นำ
เออ
มันบ่มีหากเนาะ
เออ แม่นแล้วครับผม
แนวมันว่าอั่นอันเจ้าเบิ่งดูว่าซั่นเก้าศูนย์เจ้าหัวลงดูว่าซั่นมันว่าเป็นตัวหยังว่าซั่นมันยังมาถามเฮาอยู่
อืม
โอ้ดูตอนเอาตักน้ำมาไว้ไว้ให้จุกก็มาใส่นี่
เออ
โอ้ย
ให้หิวน้ำ
ครับ บ่เป็นหยังครับพ่อ
โอ้ยน้ำมันนั่นบ่มีน้ำแข็งนั่น
เขาบอกนะ
ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ
ครับ
เอา เอฟ ซี เบิ่งโลด
อา
แคปหน้าจอไว้เด้อครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
เลขพ่อใหญ่อ้อยบ่หลายตัวดอก
อืม
<laughs> บ่ดิ
<laughs>
แต่บัดจำเผาที่ว่าอาจารย์ใหญ่เลยเนาะ
<laughs> อ้าว มันเป็นความฝันเนาะ มาแบ่งกัน
แบ่งปันความฝันให้พ่อ
ว่า
อืม
เวลาหาจังเที่ยมันถือคือเที่ยหาจังเที่ยบุญเพิ่นมีเนาะ
อา
แม่นครับ
เออก็บ่แน่ดอกว่า
แล้วแต่บุญไผบุญมันหม้องนี้มันเงินเทวดาเนาะแล้วแต่เพิ่นสิให้ไผแล้ว
อืม ครับผมอืม อืม
เอา
ครับ
มีเท่านี้ล่ะ
ครับผมแคปหน้าจอไว้
ครับผม
คันนั่นกับ
เด้อครับ เอฟซีครับผม
มื้ออื่น
วาสนาเฮาบ่มีเฮาบ่เคยเฮ็ดไว้บุญไว้
มื้ออื่นโทรยามมื้อเช้าเอ่อส่ำนี้เดี๋ยวโทรมาหา
เฮาก็บ่ถือ
อา
โอ้ครับ
คันนั่นก็สิบอกดอก
ครับผม
ครับผม ว่า